สวัสดีจ้า วันนี้น้อยจะมาชวนกิน ส้มตำแล้วก็ขนมจีน ขนมจีนแห้งนะจ๊ะลวกแล้วก็มะระขี้นก แล้วก็อุ้ยหลายอย่างเลยซาลารี่ที่น้อยเห็นเขากินนี่แหละน้อยจะกินให้หมดเลยซาลารี่มันฝรั่ง นี่หน่อไม้ฝรั่งไม่ใช่มันฝรั่ง ซาลารี่แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยววันนี้น้อยจะมากินให้ดูนะจ๊ะเดี๋ยวดูน้อยกินแล้วกันว่า จะออกมายังไงเสียงจะขนาดไหน นี่เสียงหัก มะระขี้นกนี่ก็ซื้อมาจนเหี่ยวหมดแล้วดูสิจ๊ะ พา ซื้อมาได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วมาแช่ตู้เย็นก็ไม่ได้กินสักทีก็เลยจะเอามากินวันนี้ อืม อืม อร่อย แล้ววันนี้น้อยก็จะไม่มากินเฉยๆแล้วจ้าน้อยก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของน้อยกับแฟนด้วยคือเมื่อประมาณสักสองสามอาทิตย์ก่อนน้อยได้มีคลิปที่ว่า น้อยกับสามีทะเลาะกันเรื่องภาษาอังกฤษน้อยไม่ดีนั่นแหละจ้ะน้อยก็ทำคลิปออกไปสั้นๆคราวนี้ก็มี คนดูเยอะแล้วก็มีคอมเมนต์จากพี่ๆน้องๆเมืองไทยนี่แหละเขาก็เป็นห่วงเป็นใยน้อยเลยเนาะอันนี้น้อยก็ซาบซึ้งอยู่จ้ะ คือเขาก็บอกว่าแฟนสาวเขาก็ถามน้อยมาว่าแฟนน้อยยังรักอยู่หรือเปล่าถ้าเขาไม่รักก็กลับไปอยู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้น้อยมาทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยไง คือ อันนี้น้อยก็เข้าใจเนาะคนเราก็เขาก็ไม่อยากให้น้อยมาทนกับสภาพที่ว่าถ้ามันไม่ดีก็ให้กลับไปอยู่บ้านเราอะไรอย่างนี้แหละ แต่สำหรับน้อยมันก็ มัน มันยังพอทนได้จ้ะเพราะว่า เหตุการณ์วันนั้นน้อยก็มีเป็นเป็นคนแบบไงล่ะมีส่วนผิดอยู่เหมือนกันแหละคือน้อยชอบเอาของแกไปทิ้งประจำอยู่แล้วและแกก็เหมือนจะอารมณ์เสียเวลา รู้ว่าน้อยชอบเอาของทิ้งอะไรประมาณนี้แหละ แล้วมันหลายครั้งแล้วไงแกก็เลยโมโหละมั้ง ตอนนี้ก็ดีกันแล้วจ้ะ <laughs> เพราะว่ายังไง น้อยเองก็ผิดเหมือนกันแหละชอบเอาของแกทิ้งเนาะน้อยก็เลยไม่อยากจะอะไรแกมากมาย ถามว่าแกยังรักน้อยอยู่ไหม ถ้าจะถามว่าแฟนน้อยเขารักน้อยไหมน้อยคิดว่าบางครั้งแกก็แสดงออกถึงความรักอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าบางมันก็มีบางเวลาที่ว่าเหมือนแกโมโหแกหงุดหงิดแกก็จะพูดไม่ดีออกมามั่ง แต่เวลานี่แกก็ดูเหมือนแกรักแก take care น้อยดีอยู่จ้ะ มันก็มีบางช่วงเวลามั่งแหละที่แบบมันแย่ๆ แต่มันก็มีช่วงเวลาดีๆด้วยจ้ะ ถูๆไถๆกันไปเนาะ ดีมั่งไม่ดีมั่ง ก็พออยู่ได้จ้ะ แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าน้อยเองก็เคยรู้สึกนะ เวลาไปดูคลิปที่ว่าอะไรแย่ๆ เราก็อยากจะ แบบไงล่ะ เอ้ย อยู่ไปทนอยู่ทำไมอะไรอย่างนี้แหละ เพราะว่าจริงๆรายละเอียดปลีกย่อยมันก็มีเยอะเนาะ ที่น้อยไม่ได้พูดออกไปในวันนั้นน่ะ มันก็เลยนี่ แต่ตอนนี้ก็เคลียร์กันได้แล้วจ้า ไม่มีอะไรจะดีกันแหละ น้อยก็จะพยายามจะถามแกเวลาจะทิ้งของ จะไม่เอาไปทิ้งโดยพละการแบบไม่ถามแกอีกต่อไป <laughs> น้อยก็บอกแกอย่างนั้นแหละ เพราะโดยปกติแล้ว แฟนน้อยเขาจะเป็นคนขี้เล่นอารมณ์ดีอยู่นะ แต่ว่าถ้าเรื่องเอาของเก่าแกไปทิ้งเมื่อไรแกจะอารมณ์เสียทุกทีเลยจ้ะ แล้ว แล้วอีกอย่างชีวิตน้อยก็เคยเจอแบบอะไรแย่ๆมาเยอะ เจอแค่นี้ประมาณนี้ก็ยังพอทนได้อยู่จ้ะ บางคนก็ถามน้อยว่าแฟนเขารักหรือเปล่า ทำไมเขาพูดเขาทำแบบนี้ คือบางครั้งอ่ะ แกก็ดูแล take care น้อยดีก็เหมือนแกรักน้อยนะ แต่บางครั้งก็มีที่เวลา แกอารมณ์เสียหรือว่าน้อยทำอะไรผิดใจแกก็แกก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดแบบพูดจาแรงๆออกมาเหมือนกัน ถามว่าเวลาแกดีแกก็ดีจ้ะ เวลาแกร้ายแกก็ร้ายประมาณนั้นแหละ คนเรา คนเราเนาะเวลาอยู่ด้วยกันก็อย่างนี้แหละมีทะเลาะกันมั่งอะไรมั่งเพราะว่า บางคู่มันก็มีปัญหาชีวิตเยอะเนาะมันไม่เหมือนกันทุกคู่บางคู่เขาก็ไม่ค่อยทะเลาะกันอย่างคู่ของน้อยอ่ะ คือแฟนน้อยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองอยู่นะบางครั้งน้อยก็เป็นไม่ใช่ว่าน้อยจะเป็นคนดี perfect อะไรบางครั้งน้อยก็ทำอะไรตามใจเจ้าของเหมือนกันคือ คือต่างคนก็ต่างมีจุดด้อยมาอยู่ด้วยกันมันก็มีมั่งเลยจ้ะที่จะทะเลาะกัน คือแฟนน้อยเขาก็ไม่ใช่เป็นคนดี perfect น้อยก็ไม่ perfect แล้วก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้จ้ะ น้อยก็เอาแต่ใจเขาก็เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี แล้วก็มีบางคนเขาแนะนำน้อยแม้ว่าควรจะเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของฝรั่งด้วยไม่อยู่กับเขาอะไรอย่างนี้อันนี้น้อยก็ขอบคุณนะน้อยไม่ค่อยรู้จริงๆจ้ะน้อยเรียนรู้มาน้อย คือบางครั้งเราก็ไม่รู้ประเพณีของเขาเป็นยังไงเราก็ทำแบบ ตามสไตล์ของเราอ่ะไม่ได้ศึกษาข้อมูลว่าเออวัฒนธรรมของฝรั่งเขาเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย นั่นแหละจ้ะวันนี้น้อยก็เลยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าก็มีทะเลาะกันมั่งเป็นบางครั้งบางคราวเนาะ แต่ก็ยังรักกันดีอยู่กันได้อยู่จ้ะ กินมะระได้หลายอันกันนะจ๊ะเนี่ย แต่คงกินไม่หมดหรอกจ้ะ <laughs> เริ่มจะอิ่มแล้ว อือหือ อันนี้ก็หมดจานเหมือนกันนะอยู่อันนี้น้อยหนึ่งกรัม เอานมมากินเคลือบกระเพาะนะกลัวมันจะเผ็ดเกิน อืม ขนมจีนก็เยอะแล้วเนี่ยที่น้อยกินไปเนี่ย อืมจะหมดแล้วจ้ะ กินจะหมดแล้วจ้ะ วันนี้น้อยก็พอแค่นี้แล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปน้อยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย